สำหรับท่านที่รักและชื่นชอบต้นไม้แล้ว ถ้าหากได้มีโอกาสเดินทางไปยังสถานที่ต่างๆ แล้วพบเจอกับสวนสวย ก็จะเป็นเรื่องที่น่ายินดีมากๆ เพราะว่านอกจากจะได้เห็นสภาพบรรยากาศที่ร่มรื่นสวยงามแล้ว ยังได้เจอต้นไม้หลากหลายชนิดที่ชื่นชอบด้วย แต่สถานที่แห่งนี้มีดีไปมากกว่านั้นครับ เนื่องจากว่ามีทั้งคาเฟ่แล้วก็มีทั้งร้านอาหารที่มีอาหารอร่อยแล้ว สภาพแวดล้อมในการตกแต่งสวนก็ร่มรื่นไปพร้อมๆกับการมีไม้ดอกสวยงามในหลายๆจุดหลายๆมุม โดยเฉพาะอย่างยิ่งกุหลาบก็เป็นที่ตื่นตาตื่นใจของทาสกุหลาบหรือท่านที่รักและชื่นชอบกุหลาบเป็นพิเศษ รูปแบบของสวนในการตกแต่งนี้สามารถจะนิยามได้ว่านี่คือสวนแบบผสมผสานหรือ Mixed Border Garden มือเย็น ร้อยแปดพันไอเดียในตอนนี้พาไปถอดรหัสการออกแบบสวนนี้ แล้วก็เชิญชวนทุกท่านที่ได้มีโอกาสชื่นชม ลองนำไอเดียนี้ไปประดับตกแต่งสวนกับ Muuyehn Studio ร้อยแปดพันไอเดียในตอนนี้ครับ พื้นที่สวนแห่งนี้อยู่ที่อำเภอแม่ริมนะครับ เป็นพื้นที่ของ Fleur Cafe and Eatery มือเย็นมีโอกาสเดินทางมาที่พื้นที่แห่งนี้ แล้วก็ถ่ายรูปรวมไปถึงการถอดรหัสการออกแบบสวนมาฝากทุกท่านกันนะครับ เราไปเริ่มต้นทำความรู้จักกันว่าเจ้า Mixed Border Garden หรือเจ้าสวนแบบผสมผสานนั้นมี character หรือมีคุณลักษณะอย่างไร คุณลักษณะสำคัญของ Mixed Border Garden หรือสวนแบบผสมผสานนั้นยังคงมีการออกแบบตกแต่งสวนโดยคำนึงถึงการใช้พืชพันธุ์ในทุกๆมิติเลย ถ้าหากเราแบ่งพืชพันธุ์ในการออกแบบตกแต่งสวนตามความสูงเราก็จะพบว่าสามารถจะแบ่งออกเป็นไม้คลุมดิน ไม้พุ่ม ซึ่งในไม้พุ่มนั้นก็สามารถจะแบ่งเป็นไม้พุ่มเตี้ย ไม้พุ่มกลาง ไม้พุ่มสูง ซึ่งจะมีระยะของการบดบังสายตาในระดับที่แตกต่างกัน และแน่นอนครับต้นไม้ชุดสุดท้ายก็คือต้นไม้ยืนต้น ซึ่งสามารถจะจำแนกแยกแยะออกเป็นไม้ยืนต้นขนาดเล็ก ไม้ยืนต้นขนาดกลาง แล้วก็ไม้ยืนต้นขนาดใหญ่ด้วยนั่นเอง สวนในรูปแบบนี้จะมีการใช้พืชพันธุ์ครบทุกรูปแบบเลยครับ แต่ที่จะมีลักษณะที่แตกต่างไปอย่างชัดเจนก็คือการกำหนดขอบเขตหรือกำหนดพื้นที่ให้ผสมผสานไปด้วยพืชพันธุ์ที่เป็นไม้ล้มลุกหรือเป็นไม้ดอกตามฤดูกาลในพื้นที่แห่งนี้ด้วย นั่นหมายความว่าเราจะได้สีสันสดใส ท่ามกลางต้นไม้ที่เป็นโครงสร้างหลักของสวน ซึ่งส่วนใหญ่แล้วจะให้ฉากหลังสีเขียว การที่มีไม้ดอกตามช่วงฤดูกาลนั้น ก็จะทำให้สวนแห่งนี้ดูสดใสขึ้นมากๆ และแน่นอนครับ สวนในลักษณะนี้ก็จะดูแลง่ายขึ้นด้วย ทั้งนี้ก็เป็นเพราะว่าคำว่า border หรือขอบเขตในพื้นที่นั้นมีนัยยะอยู่ สอง ประการ ประการแรกก็คือแปลงต้นไม้ต่างๆที่ปลูกลงไปนั้นก็เป็นเขตพื้นที่ที่เราสามารถจะปลูกต้นไม้ยืนต้น ปลูกไม้พุ่มต่างๆที่มีอายุยืนนานอยู่ในพื้นที่แห่งนั้น หรืออีกนัยยะหนึ่งก็คือการกำหนดขอบเขตลงไว้ว่าตรงนี้พื้นที่นี้เป็นพื้นที่ของไม้ล้มลุก หรือเป็นไม้ดอกพื้นที่สีสันสดใส ก็ทำให้การดูแลรักษาและการจัดวางนั้นก็สามารถทำได้ง่ายขึ้นมากๆเลย นี่คือคุณลักษณะที่สำคัญของสวนแบบผสมผสานนั่นเอง จากพื้นที่ของ Fleur Cafe and Eatery นั้นก็จะพบว่ามีการออกแบบพื้นที่สวนในรูปแบบสวนแบบผสมผสานนี้ ซึ่งยังคงต้องการการกำหนดฟังก์ชันหรือหน้าที่การใช้สอยของพื้นที่ต่างๆภายในสวนนั้นด้วย เราจะพบว่าบางแห่งหรือบางพื้นที่ภายในสวนแห่งนี้ ก็ถูกกำหนดเป็นทางเดินที่เชื่อมไปยังพื้นที่ในการจัดวางโต๊ะอาหาร แล้วก็รวมไปถึงฟังก์ชันสำคัญสำคัญของร้านอาหารนี้ด้วยนั่นเองนอกจากนี้เราจะเห็นพื้นที่กว้างขนาดใหญ่โต ซึ่งทำหน้าที่เป็นลานเปิดได้เห็นสนามหญ้าสีเขียวสวยงาม แล้วก็เปิดเชื่อมไปยังพื้นที่อื่นๆทำให้ไม่ดูอึดอัดไปมากนัก นอกจากนี้แล้วยังคงใช้ระดับพื้นที่ที่มีความแตกต่างกันของพื้นที่สูงที่ลดหลั่นกันลงไปในพื้นที่ที่ต่ำลง ภูมิสถาปนิกหรือนักออกแบบสวนรวมไปถึงท่านผู้เป็นเจ้าของก็ชาญฉลาดมากๆในการออกแบบให้พื้นที่ต่ำสุดนั้นเป็นพื้นที่รองรับน้ำและกักเก็บน้ำไว้ใช้ในพื้นที่ทั้งในแง่ของทัศนภาพที่ส่งเสริมความร่มรื่นและก็รวมไปถึงการกักเก็บน้ำไว้เพื่อใช้ในระบบรดน้ำที่ดูแลสวนนั่นเอง และนอกจากนี้แล้วพื้นที่ที่ลดหลั่นกันตรงนี้ก็สามารถจะสร้างเสียงขึ้นในสวนได้อย่างต่อเนื่องเดิมโดยออกแบบให้เป็นน้ำตกแล้วก็เป็นลำธารที่ลดหลั่นกันลงมาเรื่อยๆและนอกจากนี้แล้วในส่วนอีกฝากฝั่งหนึ่งของพื้นที่ก็ยังออกแบบให้เป็นพื้นที่ที่สามารถจะพักผ่อนแล้วก็นั่งรับประทานอาหารไปได้บรรยากาศที่แตกต่างไปจากพื้นที่อีกฝั่งหนึ่งซึ่งเต็มไปด้วยทั้งไม้ยืนต้นไม้พุ่มและก็ไม้ดอกอย่างกุหลาบที่หมุนเวียนผลัดเปลี่ยนกันเข้ามาวางในพื้นที่ทั้งพื้นที่ของสวนทั้งสองฝากฝั่งนี้ก็แตกต่างกันอย่างชัดเจนฝั่งหนึ่งร่มรื่นเต็มไปด้วยต้นไม้ แล้วก็มีเสียงลำธารที่ไหลเอื่อยต่อเนื่องมาเรื่อยๆดูสงบเงียบ อีกฝั่งหนึ่งก็ดูฉูดฉาดมีสีสันที่ตื่นเต้นเร้าใจจากสีสันของดอกกุหลาบนานาพันธุ์นั่นเองข้อเด่นของสวนแบบผสมผสานหรือ Mixed Border Garden มีหลายประการเลยนะครับเริ่มต้นตั้งแต่ประการแรกก็คือมีโครงสร้างของสวนได้อย่างชัดเจนอย่างที่มือเย็นว่าไปนะครับว่าการตกแต่งสวนแบบ Mixed Border Garden นั้นจำเป็นเหลือเกินครับที่จะต้องมีไม้ที่มีอายุยืนยาวหลายปีให้เป็นโครงสร้างของสวนไม่ว่าจะเป็นแปลงไม้คลุมดินไม้พุ่ม ไม้พุ่มสูง ไม้พุ่มขนาดกลาง หรือแม้กระทั่งไม้ยืนต้นในระดับต่างๆ เหล่านี้ที่ปรากฏในสวนจะทำให้โครงสร้างของสวนนั้นดูชัดเจน หากจะพูดให้เข้าใจง่ายๆก็คือเรายังคงมีหน้าตาของสวนที่เป็นประมาณนี้อยู่ต่อเนื่องไปชั่วนาตาปี แต่สีสันที่แตกต่างไปในแต่ละฤดูกาลหรือในแต่ละปีก็มาจากไม้ดอกที่เราจะเติมเข้ามาในแต่ละช่วงฤดูกาลนั่นเอง ประการแรกก็คือมีโครงสร้างของสวน หรือมีโครงหน้าของสวนไว้อย่างชัดเจนนั่นเอง ข้อเด่นประการต่อมาครับก็คือเรื่องของสีสันสดใสของสวนที่ปรากฏขึ้นนั้น
Okay.
พูดให้เข้าใจง่ายๆก็คือมากี่ทีเราก็จะเห็นสวนนี้สวยสดใสโดยตัวอย่างที่เราเห็นได้ชัดในสวนแห่งนี้ก็คือก็คือเราจะเห็นดอกกุหลาบในสวนแห่งนี้เต็มไปหมดและสร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับผู้ที่เดินเข้ามาชื่นชมได้อย่างมากๆเลย เราจะพบว่าหลายท่านที่เข้ามาในพื้นที่สวนแห่งนี้ก็ยินดีที่จะหยิบกล้องขึ้นมาถ่ายภาพ ไม่ว่าจะเป็นการถ่ายภาพบุคคลกับดอกกุหลาบหรือแปลงกุหลาบนั้น หรือแม้กระทั่งจะถ่ายเฉพาะกุหลาบเอาไปไว้ชื่นชมว่าเราเคยเห็นดอกกุหลาบที่ดอกใหญ่ดอกโต ดอกที่มีสีสันสวยงามแบบนี้ในพื้นที่ของเฟอร์คาเฟ่แอนด์อิตาลีนั่นเอง
Okay.
อย่างไรก็ตามการดูแลไม้ดอกในพื้นที่แห่งนี้ ถ้าเราจะดูแลให้เจ้ากุหลาบนั้นออกดอกอย่างต่อเนื่องและก็สวยงามอย่างนี้ ในพื้นที่แห่งนี้เป็นไปได้ยากมากๆเลย ทั้งนี้ก็เป็นเพราะว่าร่มเงาบางส่วนที่ตกกระทบอยู่บนแปลงของกุหลาบนั้นทาสกุหลาบหรือเซียนกุหลาบหลายท่านก็จะทราบดีว่าในพื้นที่ที่รับแสงแดดน้อย เป็นไปไม่ได้เลยครับที่กุหลาบจะออกดอกสวยงามสะพรั่งแบบนี้ นั่นหมายความว่าแปลงที่ปลูกกุหลาบลงไปนั้น เมื่อถึงช่วงระยะเวลาหนึ่งที่กุหลาบนั้นร่วงโรยหรือมีความสวยงามน้อยลงแล้ว เราก็จะย้ายกุหลาบต้นเดิมนี้ออกไป แล้วก็นำต้นใหม่เข้ามาวางในพื้นที่ และไอเดียแบบนี้แหละครับที่เป็นข้อเด่นของ Mixed Border Garden ก็คือไม่จำเป็นจะต้องเป็นกุหลาบอย่างเดียวที่ย้ายเข้ามา ในครั้งต่อไปเราอาจจะเป็นไม้ดอก ไม้สวยงามอื่นๆ หรือเป็นพืชไม้ดอกเมืองหนาว ที่บานอยู่ในช่วงฤดูกาลนั้นทำให้หลายท่านที่เข้ามาชื่นชมในพื้นที่สวนแห่งนี้ เมื่อช่วงระยะเวลาหนึ่งเราเคยได้ชื่นชมกุหลาบ แต่พออีกระยะเวลาหนึ่งเรากลับมาเยี่ยมเยียนพื้นที่แห่งนี้อีก เราก็ได้ยนความงามของไม้ดอกอื่นๆ ก็ทำให้เกิดความตื่นตาตื่นใจ แล้วก็อยากมาอีกบ่อยๆ นั่นเองครับ และแน่นอนครับ ข้อเด่นข้อนี้เนี่ยก็เหมาะอย่างยิ่งกับท่านที่ไม่ชื่นชอบความซ้ำซากจำเจภายในสวน เรายังคงมีโครงสร้างของสวนที่เป็นไม้ที่มีอายุยืนยาวต่างๆ ในทางกลับกันในช่วงฤดูกาลที่มีการเปลี่ยนแปลงไป ก็ทำให้เราได้เห็นดอกที่มีความสวยงาม สร้างความสดใสให้กับพื้นที่ขึ้นอีกเยอะเลยครับ ข้อเด่นประการต่อมาจากการที่เรากำหนดขอบเขตแปลง นอกจากจะกำหนดไว้ว่าเป็นแปลงต้นไม้ที่มีอายุยืนยาว แล้วก็อาจจะกำหนดเป็นแปลงไม้ดอก หรือเป็นไม้ล้มลุกที่เราสามารถจะยกกระถางมาวาง หรือปลูกเป็นแปลงลงไป ก็จึงทำให้ ความโดดเด่นอีกประการหนึ่งก็คือทำให้เราสามารถปรับเปลี่ยนต้นไม้ที่เราชื่นชอบมาไว้ในสวนได้ตามต้องการ และพื้นที่ในสวนนี้แหละครับทำให้เราสามารถทดลองการปลูกต้นไม้ใหม่ๆที่เราชื่นชอบ หรือต้นไม้ที่กำลังเป็นกระแสนิยมในพื้นที่ที่เราจัดสรรไว้ว่าเป็นพื้นที่ของไม้ล้มลุก หรือเป็นต้นไม้ตามฤดูกาลในพื้นที่แห่งนี้ได้ดีเพิ่มมากขึ้นนั่นเอง เป็นพื้นที่ในการทดลองและให้ความสวยงามไปพร้อมๆกันด้วยข้อเด่นของ Mixed Border Garden จากการที่เรามีพื้นที่ส่วนหนึ่งที่เป็น border หรือเป็นแปลงสำหรับการปลูกต้นไม้ใหม่ๆ หรือปลูกต้นไม้ตามฤดูกาล จึงทำให้เมื่อเปรียบเทียบกับสวนที่เรามีการสร้างสวนแบบถาวร โดยการปลูกต้นไม้ที่มีอายุยืนยาวลงไปในพื้นที่เหล่านั้นแล้ว แล้วก็ fix ลงไปเลย จะเปลี่ยนต้นไม้อีกทีก็ต่อเมื่อต้นไม้เหล่านั้นล้มหายตายไปแล้ว แต่การที่เราสร้างสวนแบบ Mixed Border Garden นี้ก็ทำให้เรามีโอกาสเรียนรู้อุปนิสัยของต้นไม้ต่างๆ ที่มีอีกอยู่เยอะแยะมากมายในพื้นที่สวนของเรานั่นเอง ถ้าหากเราจะนิยามว่าเจ้า Mixed Border Garden หรือสวนแบบผสมผสานนั้น เป็นสวนแห่งคนที่รักและต้องการสะสมพันไม้หลายๆชนิด ก็ไม่แปลกแต่ประการใดเลยครับ เพราะว่าคนที่รักและครอบครองสวนรูปแบบนี้ ก็จะมีพื้นที่ในการปลูกต้นไม้ใหม่ๆ แล้วก็ยินดีที่จะมีต้นไม้ต้นใดต้นหนึ่งออกจากพื้นที่ไปและเราก็จะหาต้นใหม่มาปลูกทดแทน ทำให้ได้สีสันสดใส และเราได้เรียนรู้รู้จักต้นไม้ต่างๆ อีกหลายต้นเลยครับ และข้อเด่นประการสุดท้ายที่สำคัญไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากันเลย ก็คือการสร้างความหลากหลายทางชีวภาพในพื้นที่ เริ่มต้นจากการที่เรามีพืชพันธุ์ที่ให้ดอกหรือให้สีสันที่สวยงาม ก็จะเป็นการเรียกนกเรียกแมลงเข้ามาในพื้นที่แห่งนี้ได้ดีมากๆ ทำให้นิเวศของสวนสวยสดใสขึ้นมากเลย เมื่อมีแมลงเข้ามาตอมดอมดม นกก็มาหาอาหารในพื้นที่ของสวนของเราด้วย เสียงนกร้องในพื้นที่สวนก็จึงเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เลยครับ เขาก็จะเข้าตามมาด้วยนั่นเอง นี่เป็นความหลากหลายทางชีวภาพที่เกิดขึ้นในพื้นที่ของสวนแบบ Mixed Border Garden หรือสวนแบบผสมผสานนั่นเอง ฟังมือเย็นร่ายมายืดยาวแล้ว อย่าเพิ่งเชื่อมือเย็นนะครับ มีโอกาสเดินทางมาที่ Fleur Cafe and Eatery อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ด้วยตัวเอง เพื่อมาพิสูจน์ดูซิว่าความร่มรื่นที่เกิดขึ้นในสวนแห่งนี้ ตลอดจนความสดใสที่เกิดขึ้นจากสวนที่อุดมไปด้วยดอกกุหลาบนี้ เป็นที่ถูกตาต้องใจกับทาสกุหลาบมากๆ เป็นไปอย่างที่มือเย็นว่าหรือเปล่า ต้องมาพิสูจน์ด้วยตัวเองครับ เดินทางไม่ไกลจากจังหวัดเชียงใหม่เลย แล้วก็อาหารอร่อยด้วยนะครับ อย่างไรก็ตามคลิปนี้มือเย็นไม่ได้สปอนเซอร์จาก Fleur Cafe and Eatery แต่อย่างใดนะครับ แต่ชื่นชมเลยว่าการออกแบบสวนที่นี่สวยร่มรื่นมากๆ และก็เป็นตัวอย่างที่ดีของ Mixed Border Garden ให้ทุกท่านได้มีโอกาสนำไปประยุกต์ใช้ประดับตกแต่งสวนกัน อย่างไรก็ตามหลักการออกแบบ Mixed Border Garden หรือสวนแบบผสมผสานนั้น ทุกท่านสามารถจะรับชมหรือติดตามได้จากมือเย็น Garden Design หนึ่งศูนย์หนึ่ง จะทำออกมาเร็วๆนี้นะครับ แล้วไปดูกันว่ามีหลักการออกแบบ สวนแบบ Mixed Border Garden หรือสวนแบบผสมผสานนั้นอย่างไรกันบ้าง และอย่าลืมว่าถ้าหากท่านประสบปัญหาในการปลูกเลี้ยงต้นไม้แล้วถูกทำลายโดยโรคและแมลงทำให้ต้นไม้ของเราหมดความสวยงามลงไปเยอะเลย หรือบางครั้งกลับทำให้ล้มหายตายไป แล้วตัวท่านเองก็ไม่อยากจะใช้สารเคมีในการป้องกันกำจัดโรคและแมลงต่างๆเหล่านั้น แล้วก็เมื่อเย็นเชิญชวนท่านได้ใช้ชีวภัณฑ์ดีๆจาก Apply Chem ประเทศไทย ซึ่งมีทั้งชีวภัณฑ์ในการป้องกันกำจัดโรค แล้วก็ชีวภัณฑ์ในการป้องกันกำจัดแมลงได้อย่างเอาอยู่ และที่สำคัญก็คือไม่ทิ้งสารเคมีตกค้างไว้ในสวนของเรา ให้เป็นกังวลใจต่อสุขภาพของเรา ลูกของเราสัตว์เลี้ยงของเรา แล้วก็มีผลกระทบต่อระบบนิเวศของเรานะครับ เลือกใช้ชีวภัณฑ์ดีๆจาก Apply Chem ประเทศไทย หากท่านสนใจก็สามารถจะสั่งซื้อได้จากทั้ง Shopee Lazada รวมไปถึง Facebook Fanpage ของ Apply Chem ประเทศไทย นอกจากนี้ท่านสามารถจะแอดไลน์คุยกันกับ Apply Chem ได้โดยตรง ส่งเร็วด้วยนะครับ และถ้าท่านประเมินแล้วว่าท่านเป็นคนที่รักและชื่นชอบต้นไม้ มีต้นไม้อีกหลายๆต้นเลยที่ท่านยังไม่รู้จัก ก็เชิญชวนท่านได้กด subscribe ติดตามมือเย็นไว้ และจะให้ดีก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ แล้วก็รวมไปถึงถ้าหากคิดว่าคลิปนี้ดีและเป็นประโยชน์กับกัลยาณมิตรที่รักและชื่นชอบต้นไม้ด้วยกัน แล้วก็เชิญชวนท่านได้กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้กับมือเย็นด้วยนะครับ ในตอนนี้ Muuyehn Studio แล้วก็ Apply Chem ประเทศไทยลาไปแล้วนะครับ พบกันตอนต่อไปครับ สวัสดีครับ